ตุรกีจะร่วมเป็นคู่เจรจาอาเซียน อินโดหนุนเต็มที่สร้างสัมพันธ์ยุทธศาสตร์ นายซูกิโอโน รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย และนายชฟรี ซัมซุดดิน รัฐมนตรีกลาโหม เข้าพบประธานาธิบดีเรเจฟ ตอยยิบ แอร์โดอาน ณ พระราชวังโดมาบาเช่ กรุงอิสตันบูล เพื่อการประชุมต่อเนื่องการเจรจาในกรอบ 2+2 ต่างประเทศกลาโหม ทั้งสองชาติได้ข้อสรุปว่าจะเร่งผลักดันข้อตกลงสิทธิพิเศษทางภาษีการค้าแบบจำกัด เพื่อปูทางไปสู่หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจเชิงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุม และขยายความร่วมมือด้านพลังงานหมุนเวียน ได้แก่ระบบนิเวศแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ปิโตรเคมี การทำเหมือง และพลังงาน รวมทั้งยืนยันความร่วมมือด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศและการพัฒนาบุคลากร เพื่อมุ่งสู่การพึ่งพาตนเองในอุตสาหกรรมกลาโหม อินโดนีเซียแสดงความสนับสนุนให้ตุรกีก้าวขึ้นเป็นคู่เจรจาอย่างเป็นทางการของอาเซียน เพื่อขยายบทบาทของตุรกีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สะท้อนถึงความพยายามในการยกระดับความสัมพันธ์จากพันธมิตรทั่วไป สู่หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้น